จะเป็นยังไงถ้าเล่นมายากลให้ลิงดูป่ะไปดูกัน มาที่คลิปแรกเลยนะครับนะ เราเป็นฝั่งที่มองเห็นเบื้องหลังการเล่นมายากลนะ โอ้โห ลิงแม่งหาวเดี๋ยวตบปากแตกเลยถ้าเป็นเบื่อหน่าย แล้วทำไมเขาถืออะไรอยู่ อ่า ตอนนี้นะ มีของอยู่ในมืออยู่ ปั๊บปั๊บอ้าวหาย ไม่ต้องตกใจ <laughs> แค่เอามือบังของไว้ลิงแบบเหวอแดกเลยของหาย โอ้ อ่า ตอนนี้มีของอยู่ในมือไม่แน่ใจว่าคือแบงค์หรือว่ากระดาษธรรมดา ป้าบ เอาหาย เอาเหวอเหวอ <laughs> อ๋ออยู่นี่ อ่า อ่า อีกรอบหนึ่งปั๊บ เฮ้ย อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ถึงกับอ้าปากหวอ เฮ้ย แต่พี่เขาก็เล่นดีอยู่นะ โอ้โห น้องเพิ่งตื่นเลยปะเนี่ย โอ้สลืมสลืม อ่ะ ในแก้วมี something สักอย่าง ไม่แน่ใจว่าคืออะไร เสร็จแล้วใส่ฝาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แล้วก็โยนไว้ข้างล่าง เรียบร้อย โอ้โห ปิ้งหาย อ่ะ โอ้โห ความรู้สึกแบบดีเลยชิบหาย เพิ่งตื่นแหละดูออก โอ้โห สับไพ่มาอย่างหรู น้องบอกไอ้มนุษย์มึงทำอะไร อ่า แล้วทำไมอ่ะ เลือกไพ่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ โห หน้าตาสลึมสลือมาก ง่วงปะเนี่ย อ่า ให้ดูไพ่ เป็นไพ่อะไรนี่ รูปหัวใจเหรอ มองไม่ทัน มองไม่เห็น ภาพมันไม่ชัด แล้วก็เอาไปประคบกับ ประกบหรือเปล่า กับกระจก เสร็จแล้วปึ๊บ อ่า ไพ่ติดกระจก โอ้ แล้วค่อยๆเงยหน้ามาดู เอ้า เอาไม้มาเขี่ย เอาเอา เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้อย่างไรนี่ อันนี้ลิงไม่เหวอนะ ผมเหวอ เฮ้ย เอ้า แล้วมันเข้าไปในกระจกได้ยังไงวะ เยเดล เป็นงงแป๊บ เอาลิงแม่งไม่ตกใจอะไรเลย แม่งกูตกใจคนเดียว เฮ้ย โคตรเฟี้ยวอ่ะ เนี่ย สรุปเอาไพ่ออกไม่ได้ อ่า อ่ะ โยนถั่วให้ลิงดูป้าบป้าบ สักพัก อ้าว ถั่วหาย แม่งอยู่อีกมือ เอาอีกมือก็หาย เอางงงง ผมก็งง ลิงก็งง <laughs> อันนี้อะไรโทรศัพท์ แล้ว เอ้า มาจากไหนนี่ สงสัยเขากำเอาไว้อยู่หรือเปล่า
I will download more.
อ๋อ มีเสียงด้วย ลิงแม่งฟังออกเปล่าวะเนี่ย อ่า อันนี้ iPad กลับ อ๋ออ๋อ เทนม ลิงก็หิวเหลือเกิน บอกกูจะกิน กูจะกิน อ้าว เฮ้ย ไอ้หากินจริงๆ เฮ้ย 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 ของแพง ของแพง เดี๋ยวหัก อย่าเพิ่ง จะ โอ้โห พยายามเนาะ น้องหิวมาจากไหนเนี่ย อ้าว ระบายสีถั่วมาอย่างไร อ่า เรียบร้อย ได้กินสักที อ่า สรุปถั่วหาย อ่าเอา เอาเอาอะไรนี่ เป็นกลแบบที่งงทั้งคนทั้งลิง อ๋อถูถูถูแล้วมีถั่วออกมาอ้าวไม่มี อ๋อมีถั่ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ลิงสงสัย อ่า โอ้ถั่วเยอะถั่วเยอะเอ้า อ่าได้แดกอีกแล้ว วาบ เลย แหมถึงกับมากอดเลยแหมได้ของกินนี่ดีด้าใหญ่เนี่ยวันไหนไปสวนสัตว์แล้วเจอลิงนะเดี๋ยวเล่นกลหลอกแม่งเลยเดินเดินอยู่ชอบโดนลิงปล้นอาหารปวดจิตกันเลยทีเดียว แล้วคุณผู้ชมล่ะครับเคยเล่นมายากลหรือว่าไปหลอกลิงมาบ้างไหมครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผมไปแล้ว